คนอยู่ เพราะว่ามันผิดพลาดเนาะ ปู่คำนวณผิดนะคะ สำหรับบนเนาะ บางคนก็สิเห็นในคลิปของคุณพ่อวิไลให้โชคไปแล้วล่ะนะคะ ปู่เขียนมาบอกว่าคำนวณผิดว่าซั่น เอานะคะ คำนวณผิดกะบ่เป็นหยัง แก้ไขเนาะทุกคนเนาะ วันนี้นะคะ เป็นชุดเลขล่างเนาะ เอามาให้นะคะ แต่ว่ารอบนี้ปู่คือบ่มีเลขติดล่างให้เนาะนะคะ เดี๋ยวฉบาต่อสายหาปู่ตอนนี้เลยนะคะเนาะ เดี๋ยวต่อสายหาปู่สักครู่หนึ่งนะคะ เลขติดล่างนะคะ คุณพ่อคุณแม่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ ฮัลโหลจ้าปู่ นะคะ ทุกคน <laughs> ต่อสายหาปู่เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าปู่ว่าอยู่ไสว่าซั่น คือบ่เข้ามาหาแนวว่าซั่น ปู่ว่าเนาะ บ่ได้ อันพอดีก็สิบ่ได้ไปหาปู่ คุณพ่อวิไลไข้นะคะ ไข้อยู่นะคะ เมื่อวานคุณพ่อวิไลไปก็ แต่ว่ามื้อนี้อาการอยากหนักแน่คุณพ่อวิไลนะคะ นอน นอนนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้มีแค่อาการเจ็บคอไอ แต่ว่ามื้อนี้มีไข้นำนะคะ ก็เลยบ่มีคนพาฉบาไปหาปู่เนาะ ฉบาไปหาปู่นี่สิไปในวัดนะคะ จะบ่ไปคนเดียวนะคะ ต้องมีคนไปนำเนาะ แม่นบ่คะ ถ้าเฮาสิไปหาปู่แล้วเฮาไปหาปู่อยู่กุฏิเนาะ มันสิเบิ่งบ่งามน่ะนะคะ ทุกคนนะคะ ฉบาก็ต้องรอคุณพ่อวิไลพาไป ปรากฏว่าคุณพ่อวิไลไข้บัดนี้นะคะ บ่ได้ไป ถ้าคุณพ่อวิไลหายก่อนนะคะ พอดีฉบาก็ยังบ่ทันได้ลงไปกรุงเทพฯดอกนะคะ เดี๋ยวจั่งสิได้เข้าไปเล่นนำปู่ มื้อนั้นฉบาก็ไปแป๊บเดียว เอาแนวไปให้ปู่เพลแล้วก็ไปธุระนะคะ ไปพาพ่อน้องภูผาไปถ่ายบัตรประชาชน แล้วก็เลยบ่ได้อยู่นำปู่โดนเนาะ บ่ทันได้คุยกันอยู่นะคะ ก็เลยบอกปู่ว่าเดี๋ยวสิเข้าไปหาใหม่นะคะ ก็มาโฮมคุณพ่อวิไลเนี่ยบ่สบาย บ่มีผู้พาไปเนาะ เลขวิ่งนะคะ ฟันตัวเดียวเลยค่ะทุกคนค่ะ เลขวิ่งฟันตัวเดียว 5 ตัวเดียว เลขติดนะคะ เลขติดเด้อ เลขติด เลขติดได้ เอา ฉบาเขียนซับกัน ปู่ว่า 4 5 8 ฉบาเขียน 8 มาแล้ว เอา บ่เป็นหยังดอกเนาะ มาได้เขียนแล้ว ปู่บอกว่า 458 นะคะ เลขติดเนาะ เลขติดปู่มาอยู่ค่ะ เลขติดมา แต่ว่ารอบที่แล้วเลขวิ่งล่างปู่หลุดนะคะ จับคู่ไม่เข้าเนาะ เห็นบ่ 8 ก็มี 18 38 อยู่นะคะ แต่ว่ามันออก 58 เนาะ รอบนี้เลขวิ่งปู่ฟันมาตัวเดียวคือฟัน 5 เลยนะคะ แล้วก็เลขติด 4 5 8 นะคะ ฉบาเขียน 8 5 4 ก็อยู่นำกันนั่นล่ะ ในสามตัวนั่นล่ะ แต่เลขติดปู่ก็ยังเดินดีเดินยาว ยังบ่ทันละพลาดนะคะ เฮาก็ติดตามกันเนาะ ปู่ว่าตอนนี้ที่โทรไปเมื่อกี้เนี่ย พอดีฉบาว่าปู่คือบ่ส่งเลขติดมาให้นะคะ ปู่ก็เลยว่ากำลังคัดเลขอยู่เดี๋ยวนี้นะคะ กำลังทวนเลขวิเคราะห์เลขอยู่นะคะ เพราะว่าบนน่ะปู่เฮ็ดผิด บัดนี้ปู่ก็ทวน แล้วก็จะทวนเลขล่าง แล้วก็เว้าง่ายๆ เดี๋ยวปู่สิย้ำโค้งสุดท้ายมาให้เฮาแน่นอน เพราะว่าตอนนี้ปู่ก็วิเคราะห์กันแบบหนักแล้วก็ละเอียดอยู่นะคะ ต้องรอติดตามเด้อทุกคนเด้อ ได้มาได้เฮแน่นอนล่ะ บ่มีพลาดดอกนะคะ ได้มาได้เฮกันแน่นอนนะคะ ติดตามกันได้ เดี๋ยวรอเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวฉบาสิมาสรุปกระแสมาแลงให้อยู่ค่ะทุกคนเนาะ รอบที่แล้วก็จับคู่ให้ถืกบนอยู่เนาะค่ะ 7227 อ่ะ คือมาแฮงแท้เนาะ เลขตัวนี้ เลขตัวนี้สิดังอยู่เด้นี่ คุณพ่อคุณแม่ เลขตัวนี้สิดังเด้อ ไปหาซื้อไว้ ฉบาคิดว่ามันสิดังคู่ใดแน่ เดี๋ยวฉบาสิบอกเด้อ เพราะว่าตอนนี้มันมากระแสมันมาได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ 5 นี่กระแสมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ ในตอนนี้ที่ว่าเลขมันอยู่ในมือฉบาเนาะ กระแสมันมาได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ตอนนี้ นี่ล่ะ ปู่ให้มาห้าหางนะคะ รอบนี้ให้มาห้าหาง เดี๋ยวฉบาสิบอกว่าตัวใดมันมาแฮง กระแสมาทั้งบนทั้งล่าง ใจเย็นๆ กันเด้อทุกคนเด้อ เป็นกำลังแรงใจให้กันก่อน อ่ะ ตัวเน้นเด้อค่ะทุกคนค่ะ เลขวิ่งนี่ฟันตัวเดียวโลด 5 นี่ค่ะ ตัวมันเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ 50 กับตัวนี้เด้อ กำลังแบบว่ากระแส หม่องอื่นมันอาจสิบ่ดังนะคะ บางคนก็นี่ล่ะ คือจั่งฉบาเว้าเรียงในคลิป ฉบาบ่ได้ไปเว้าเกี่ยวกับของคนอื่นเลยนะคะ บางคนเพิ่นบ่เข้าใจ คือจั่งฉบาว่า มันดังอยู่หม่องอื่น แต่ว่านำฉบาบ่ดังจั่งซี้นะ หรือว่ามันดังนำฉบาหม่องอื่นบ่ดังจั่งซี้ เพิ่นก็มาคอมเมนต์ บ่เห็นสิดัง เพิ่นยังซื้อได้ปกติจั่งซี้นะ อันนี้ฉบาพูดถึงภาพรวมในทางช่องฉบาพารวยแค่นั้นนะคะ คือหม่องอื่นบ่รู้ว่าสิไปดังหรือบ่ดังอะ แต่ว่าในทางช่องเฮามันโตที่มันมาแรงเป็นกระแสในตอนนี้นะคะ มันจะเป็น 50 กับ 52 นะคะ ที่แบบคล้ายๆ ว่าจั่งใดคุณพ่อคุณแม่ มันติดแทบสิทุกสำนักหั้นนะ เนี่ย เห็นบ่ ฉบาลงไปแล้วเด้ ของปู่โคราชนี่ มีบ่ค่ะนี่ มีนะคะ แต่ของปู่โคราชเป็น 25 แล้วก็ 15 ก็มี 51 เนี่ย 05 50 เนี่ย มันมีติดมานะคะ ในทางช่องเฮา แล้วก็เนี่ย หลักหน่วยบนชลบุรีนี่ เห็นบ่ ฉบาปล่อยไปเรียบร้อยแล้ว ปล่อยไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ย ของหลักหน่วยบนชลบุรีมี 25 บนนะคะ แต่ว่าอันนี้ของปู่มันเป็นล่างอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ 05 เห็นบ่ ฉบาก็เลยพูดถึงของปู่โคราชนี่มันไปได้ทั้งบนทั้งล่าง แล้วกระแสที่มาแรงที่แบบให้เฮาเห็นอยู่ในตอนนี้คือ 25 กับ 50 มีมาติดแทบทุกสำนักนั่นแหมนะคะ มันมีมาให้เฮาเห็นแทบทุกสำนักนั่นเด้นะคะ ฉบาก็เลยว่า เออ มันเป็นตามานะคะ ตอนนี้กระแสมันมาตัวนั้นหลายนะคะ ทุกคนเนาะ ก็พิจารณาดูนะคะ เดี๋ยวจั่งใดฉบาจะมาลงให้อีกรอบหนึ่งก็แล้วกันเนาะ สำหรับกระแสมาแรงที่สุดนะคะ จะเป็นสำนักใดแน่ แล้วก็ตัวใดเด่นนะคะ ต้องมาสรุปให้ทุกคนอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวรอติดตามกันเนาะ คลิปหน้านะคะ คลิปหน้าเฮาไปกันกับแนวทางของหวยซองล่างพิจิตรที่ทุกคนคอมเมนต์ขอแล้วก็รอคอยกันหลายแฮงเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อ คลิปหน้าเจอกัน ฉบาจะลงให้ทุกคนในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปหน้า ขอให้ทุกคนโชคดี เฮงๆ รวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ